สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 10 มีนาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของลุงโชคดีนะครับ งวดที่แล้วลุงโชคดีให้มาครับ บนเด่นที่ 3 รอง 9 ครับ มาที่ 9 นะครับ มาตัวรองครับผมเนาะ นี่ครับ เลขออกครับ 894 ครับ เลขออก 894 นะครับ ให้ 93 ครับผมเนาะ เลขออก 94 ครับผม แต่ว่าตัวรองเข้านะครับ เด่น 3 รอง 9 ครับ ล่างไม่เข้านะครับผม นี่ครับ หลักร้อย 3 7 4 ไม่มานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ครับผม เป็นของลุงโชคดีนะครับ ก่อนอื่นครับ พา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของ FC โคราชก่อนดีกว่าครับ FC โคราชนะครับ ชุดบนล่างนะครับ นี่ครับ บนฟันที่ 8 ครับ 928 938 ครับ ชุด 2 ตัวครับ 28 38 นะครับ ล่างเด่น 9 รอง 5 ครับ 95 93 นะครับ สำหรับคนที่รอของ FC โคราชนะครับ ฟันธงให้เม็ดเดียว โค้งสุดท้ายรอก่อนนะครับ รอก่อนเด้อครับผม ฟันธงโค้งสุดท้ายของ FC โคราชนะครับ มาครับ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาเอาแนวทางของลุงโชคดีดีกว่าครับ ของลุงโชคดี งวดนี้ส่งแนวทางมาให้แล้วครับ ของลุงโชคดีนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ของลุงโชคดี แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะ พหัสช่วยตามของพี่ต่ายระยองให้หน่อย ซึ่งผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ของพี่ต่ายระยอง เดี๋ยวผมหาให้นะครับ พี่ต่ายระยองใช่ไหม ผมลงคลิปไปแล้วนะครับ พี่ต่ายระยอง นี่ครับ พี่ต่ายระยองนะครับ หลัก 10 ล่าง 8 กับ 9 ครับ หลักหน่วยครับ 3 4 6 0 1 ครับ ล่างอย่างเดียวจับคู่ให้ที่ 83 84 86 แล้วก็ 90 91 นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ของพี่ต่ายระยองนะครับ แม่ครับ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผม มาเอาแนวทางของลุงโชคดีดีกว่าครับ งวดนี้ลุงโชคดีให้มาแล้วครับ บนครับเด่นที่ 3 รอง 8 ครับ 83 73 63 82 ครับ ล่างครับ 94 97 เลขฝันครับ 27 เม็ดเดียวครับ หลักร้อยครับ 149 ครับ ชุด 3 ตัวครับ 183 163 แล้วก็ 182 นะครับ ของลุงโชคดีนะครับ แม่ครับ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาเอาแนวทางของลุงโชคดีดีกว่าครับ ลุงโชคดี เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอม เฟซปลอมนะครับ ลุงโชคดีครับ บนครับ 3 กับ 8 ครับ 3 กับ 8 เด่นที่ 3 ครับ จับคู่บนให้ 4 คู่นะครับ บนให้ 4 คู่ครับ เอาหลักร้อยก่อนดีกว่ามา หลักร้อย ร้อยมี 1 มี 4 มี 9 ครับ เด่นที่ 1 นะครับ เอาชุด 2 ตัวครับ มี 8 3 7 3 6 3 8 2 นะครับ เน้นที่ 83 ครับ เน้นที่ 83 นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวครับ 183 ครับ 163 ครับ 182 ครับ เน้นที่ 183 นะครับ นี่ครับ ชุดบนนะครับ ส่วนชุดล่างรอแป๊บนึงนะครับ ชุดบนได้ไปแล้ว มาครับผม เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาเอาชุดล่างครับของลุงโชคดีนะครับ พร้อมเลขความฝันนะครับ ลุงโชคดี ชุดล่างครับ ลุงโชคดีครับ ชุดล่างครับผมเนาะ ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง ล่างครับ เด่นที่ 9 ครับ ล่างครับ เด่นที่ 9 นะครับ จับคู่ให้ 2 คู่นะครับ ล่างครับ นั่นก็คือครับ 9 4 9 7 นะครับ 94 97 ครับ เน้นที่ 94 นะครับ นี่ครับ บนเน้นที่ 83 ล่างเน้นที่ 94 นะครับ เลขความฝันครับ 27 บนล่างนะครับ เลขความฝันของลุงโชคดีนะครับ 27 บนล่างครับ นี่ครับ เลขฝันครับ 27 บนล่างครับ เลขฝัน 27 บนล่างนะครับ ลงวันที่ 16/3/68 ครับ มาครับผม เดี๋ยวพา FC ทางช่อง มาแคปหน้าจอเอาของลุงโชคดีนะครับ มาเอาชุดบนก่อนดีกว่ามาครับ นี่ครับ บนครับ ลุงโชคดีครับ เด่นที่ 3 รอง 8 ครับ หลักร้อย 149 ครับ เด่นที่ 1 ครับ ชุด 2 ตัวบนครับ 83 73 63 82 ครับ ชุด 3 ตัวครับ 183 163 แล้วก็ 182 นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่ครับผม มาแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ของลุงโชคดีครับ ส่วนชุดล่างครับ ส่วนชุดล่าง ล่างครับ เด่นที่ 9 ครับ 94 97 เน้นที่ 94 นะครับ เลขความฝัน 27 เม็ดเดียว บนล่างนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ